The Wolf of Wall Street Jordan Belfort Live in Bangkok
คนที่ไม่ธรรมดา
เขาเป็นปรมาจารย์ระดับโลกเลย
เป็นนักขายมือต้นๆของโลกทำสถิติการขายหุ้นได้เร็วที่สุดมากที่สุดในในสถิติ Wall Street
The best sales trainer in the world, Belfort vows to continue his cautionary tale, helping businesses and individuals ethically sell their products and services.
Jordan stands as a shining example of the transformative qualities of ambition and hard work, and in that regard, he is a true motor.
ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ เป็นสัมมนาที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเราเคยจัดมา
ซึ่งงานนี้รับรองว่าจัดเต็มค่ะ
คนที่เล่นหุ้นหรือคนที่มีไอเดียดีอยากจะขายแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ฟังผู้ชายคนนี้มันอาจจะช่วยได้มากขึ้นครับ
ตั๋วแพงสุดยังถูกกว่านั่งเครื่องบินไป train เมืองนอกเลยครับ
สิ่งสำคัญสุดในชีวิตคุณจริงๆ คือเวลาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการจะประหยัดเวลาได้คือการเรียนรู้จากประสบการณ์ผู้อื่นนะครับถ้าคุณพลาดครั้งนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าชีวิตคุณจะต้องเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยไปอีกหลายสิบปีเลย
คนที่ไม่เล่นหุ้นก็สามารถมาฟังเขาได้ เพราะว่าไอ้ตัว straight line system ของเขาเนี่ยมันเป็นทฤษฎีเป็นหลักในการขายไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยก็ว่าได้นะฮะ
ผมมั่นใจเลยว่าผู้ชายคนนี้จะต้องมาให้แรงบันดาลใจคุณเต็มๆอย่างแน่นอนครับ
เขาส่งเสริมคุณได้แน่นอนค่ะ อยากให้มาชมมันเยอะๆนะ
You need to book your tickets now before they're all gone. Thailand, Bangkok, and I will speak to you then. Take care and God bless.
คนจะรวยเราช่วยได้ พร้อมพลิกชีวิตคุณ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ Impact เมืองทองธานี จำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา จัดโดย Ultimate Success Partners